สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม nicksk นะก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการส่องพระ nicksk 89 นะครับใน YouTube นะครับศึกษาก่อนที่เราจะไปสะสมนะครับซึ่งเป็นพระสากลนิยมเล่นหากันทั่วไปนะครับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับปิดตาวัดโคนอนนะครับแล้วก็พิมพ์ต่างๆที่จัดสร้างในปีพ.ศ. 2515 ปลุกเสกเจ้าพิธีก็คือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแล้วก็เกจิคณาจารย์อีกมากมายเลยผมอาจจะจำไม่ค่อยได้ต้องกลับขออภัยนะครับจำได้ประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นพระดีนะครับสากลนิยมเล่นหากันทั่วไปนะครับแต่ราคายังไม่แพงมากถือว่าเป็นพระอนาคตไกลนะครับแล้วประสบการณ์มากมายเลยนะครับพระรุ่นนี้นะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับของวัดโคนอนนะครับในปี 2515 นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์สมเด็จก็ดีนะครับนะเป็นพิมพ์พระรอดก็ดีเป็นพิมพ์นางพญาก็ดีเป็นพิมพ์นางกวักก็ดีเป็นพระปิดตาก็ดีนะครับก็คือทุกพิมพ์จบที่โค้ดนะครับโค้ดฉะนั้นโค้ดจะต้องมีความคมชัดนะครับนะครับพระชุดนี้จะจบที่โค้ดนะครับฉะนั้นองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับจะมีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่อยู่ที่การหล่อนะครับนะไม่ได้ดูตรงนั้นเป็นมาตรฐานนะมาตรฐานคืออยู่ที่โค้ดนะครับนะครับพิมพ์ที่หายากที่สุดก็คือเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ เขาบอกว่าจัดสร้างจำนวนน้อยมากนะครับพิมพ์สมเด็จที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับนะแล้วก็ลองมาก็จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับลองมาก็จะเป็นพิมพ์นางพญานะครับแล้วก็นางกวักแล้วก็ปิดตานะครับนะ ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์มากมายนะครับพิธีใหญ่พิธีดีนะครับที่ท่านไม่ควรมองข้ามศึกษาก่อนที่เราจะไปสะสมนะครับบอกได้เลยว่าท่านฟังแล้วนะครับอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยมีตกหล่นไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยนะครับนะครับนะฟังแล้วนะครับ เข้าใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับทีนี้มาดูกันนะครับผมจะเริ่มจากพระปิดตามาก่อนแล้วกันนะซึ่งพบจำนวนเรื่อยๆนะครับหา พบจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจัดสร้างนะครับนะมากกว่าพิมพ์สมเด็จนะครับมากกว่าพิมพ์พระรอดนะครับปิดตานี่ถือว่าเยอะที่สุดนะครับวิธีการดูเวลาเราหยิบพระขึ้นมาเราส่องที่โค้ดก่อนเลยนะครับ เห็นไหมโค้ดจะต้องมีความคมอย่างนี้เลย คมแล้วก็แหลมนะครับ มีความคมชัดนะครับแหลมปิ้วเลยเห็นไหมครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับแคปหน้าจอไว้ได้ตรงเนี้ยคือจุดจ่ายตังอยู่ที่ตรงนี้นะครับทุกพิมพ์นะผมบอกได้เลยนะครับเพราะเนื่องจากเป็นโค้ดตอกนะครับเป็นโค้ดตอก เป็นโค้ดตอกนะไม่ใช่โค้ดหล่อในตัวนะครับเป็นโค้ดตอกจะต้องมีความคมนะครับมีความคมมีเส้นฝนขนแมวมีเสี้ยนนะครับนะนะครับถ้าองค์ไหนที่ตอกโค้ดชัดๆพื้นโค้ดจะมีเสี้ยนบ้างนะครับแล้วก็ปลายโค้ดจะมีความคมนะครับ บางคมนะครับนะนะครับนี่นะครับจบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับแบบนี้ดูที่โค้ดอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นท่านก็ดูความสวยเอาถ้าเจอวัดโคนอนเนี่ยทุกพิมพ์ทุกรุ่นท่านพลิกหลังดูโค้ดก่อนเลยนะครับนะถ้าเป็นโค้ดแบบนี้ท่านจ่ายตังค์ได้เลยนะครับนะนะครับนี่ปิดตาแล้วนะไป1องค์นะครับต่อไปนะครับผมก็จะ มาพิมพ์นางพญานะครับเป็นไม่ใช่ครับโทษทีพิมพ์นางกวักนะครับเห็นไหมอันนี้พิเศษนะครับตอก2โค้ดด้วยนะครับนะ นี่นะครับ โอ้โหเห็นไหมแหลมเลยนะครับแหลมคมแบบนี้นะครับอย่างนี้ซื้อแล้วสบายใจได้แท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่จบที่โค้ดนะครับโค้ดจะต้องมีความคมชัดแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นโค้ดตอกนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับรอมาเสร็จแล้วก็มาตอกโค้ดนะครับเห็นไหมครับมีความคมชัดเจนเลยนะครับพลิกได้ทุกด้านนะพลิกซ้ายพลิกขวาดูให้ชัดนะครับเห็นไหมโค้ดจะต้องมีความคมชัดเลยนะครับนะ นะครับสามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับเห็นไหมครับ แหลมๆคมๆอย่างนี้เลยนะครับนะครับ1 2 3 4 5นะครับแคปหน้าจอนะเป็นโค้ดตอกนะครับคมๆแหลมๆอย่างนี้นะ ไปอีกหนึ่งองค์แล้วนะครับก็คือเป็น พิมพ์นางกวักนะครับต่อไปนะครับ จะเป็นพิมพ์นางพญานะครับนะครับผมจะไม่ได้เน้นองค์พระเยอะนะครับให้ดูแค่พิมพ์แล้วก็ให้ดูโค้ดเลยนะครับฉะนั้นพระชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนอาจจะไม่ว่าจะเป็นมีกี่โค้ดนะครับก็จบที่โค้ดนะครับนะ จุดใจตังอยู่ที่โค้ดอย่างเดียวนะครับถือว่าเป็นพระที่เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายมากนะครับถ้าเรามีความเข้าใจแล้วมีของแท้ดูนะครับต่อให้เราไม่มีของแท้ดูจำคลิปที่ผมทำนี่ก็ได้นะครับแล้วท่านไปขยายดูนะครับเห็นไหมโค้ดมีความคมมากนะครับมีความคมชัดเลยนะครับนะเห็นไหมแหลมคมเลยและบางนะครับคมบางนะครับเห็นไหมนะครับนะครับ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับอันนี้ก็2โค้ดเลยนะครับมีทั้งโค้ดเดียว2โค้ดแล้วแต่การต่อนะครับ นี่นะครับ นางพญาไปแล้วนะครับอีกองค์หนึ่งก็เป็นพิมพ์พระรอดนะครับพิมพ์พระรอดซึ่ง ผมไล่ไปเรื่อยๆนะครับพิมพ์พระรอดก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่หายากเช่นกันนะครับอันนี้ตอกไม่ลึกนะครับตอกตื้นๆก็คมเห็นไหม นะครับนี่ตอกไม่ลึกนะ องค์ที่ผ่านๆมาที่ท่านเห็นเนี่ยตอกลึกนะครับอันนี้ตอกไม่เต็มด้วยนะครับโค้ดไม่เต็มแต่ว่าคมและไม่ลึกนะครับแต่มีความคมเห็นไหมปลายนี่แหลมปิ้วเลยนะครับเห็นไหมครับ ท่านสามารถขยายดูได้นะครับแคปหน้าจอแล้วขยายดูได้เลยนะครับถ้าโค้ดอย่างนี้แท้เลยนะครับเห็นไหมครับ มีความแหลมคมเลยนะครับนะเป็นโค้ดตอกนะครับจำแค่นี้เองนะครับจุดจ่ายตังอยู่แค่ตรงนี้นะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับของวัดโคนอนนะครับนะปี15นะครับจบไปองค์ที่4นะครับพิมพ์ที่4นะครับต่อไปพิมพ์ที่5นะครับก็คือเป็นพิมพ์สมเด็จซึ่งเป็นพิมพ์ที่เขาบอกว่า มีจำนวนน้อยมากนะครับจัดสร้างจำนวนน้อยมากแล้วก็หายากนะครับเป็นพิมพ์ที่หายากที่สุดแล้วนะครับนะนี่นะครับอันนี้ก็ตอก2โค้ดเช่นกันโอ้โหเบิ้ลเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับมีความแหลมคมเลยนะครับ ท่านสามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับเล่นอย่างนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับนะครับนี่นะครับดูง่ายๆนะครับอย่างอื่นเราค่อยดูทีหลังนะดูที่โค้ดก่อนเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าโค้ดแหลมแหลมคมๆแบบนี้นะครับ แท้เลยนะครับนะณวันนี้นะแต่วันข้างหน้าของเลียนแบบจะทำได้หรือเปล่านะครับอันนี้นะครับท่านก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับถ้าวันหน้า ของเลียนแบบจำคลิปที่ผมบอกตำหนิต่างๆมีความแหลมคม นะครับถ้าวันข้างหน้ามีการทำปลอมขึ้นมาโค้ดปลอมขึ้นมานะครับแหลมคมท่านก็ต้องไปดูความเก่าของเนื้อดูโลหะดูผิวตะกั่วดูประหลอดให้เป็นนะครับนะแต่บอกได้เลยว่า น่าจะทำยากนะครับสามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับนี่นะครับนะพิมพ์สมเด็จนะครับพิมพ์สมเด็จนะเห็นไหมแหลมปิ้วเลยนะโค้ดนะครับ จบที่โค้ดเลยนะครับนะนี่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์เล็กผมขออนุญาตเรียกเป็นพิมพ์เล็กแล้วกันนะเพราะองค์เล็กนะครับนะเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับพิมพ์สมเด็จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล็กเป็นใหญ่อันนี้นะครับก็เป็นใหญ่นะผมขออนุญาตเรียกเป็นพิมพ์ใหญ่เพราะองค์เขาใหญ่กว่ากันเยอะนะครับนะแต่ก็ถือว่าถ้าไม่เทียบกับองค์จิ๋วนี่ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะก็ถือว่ายังเป็นพิมพ์คะแนนทั่วไปนะครับแต่อันนี้คือจิ๋วเลยนะครับ นี่พลิกด้านหลังมานะครับอันนี้นะครับดูที่โค้ดเช่นกันนะครับผมขออนุญาตไม่ได้เอาออกมาจาก ในกรอบนะครับแต่ก็สามารถมองเห็นนะครับความคมชัดของโค้ดเห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมแหลมปิ้วเลยนะครับแคปหน้าจอแล้วท่านไปขยายได้เลยนะครับ ดูง่ายๆจบที่โค้ดแค่นี้เองนะครับพระชุดนี้ผมบอกได้เลยว่าเล่นง่ายมากนะครับแล้วก็ สะสมแล้วบอกได้เลยว่าสบายใจสบายกระเป๋าราคาพูดถึงว่ายังซื้อได้อยู่นะครับเป็นพระอนาคตภายภาคหน้าอาจจะมีราคาค่างวดแพงกว่านี้แน่นอนนะครับแต่จะขยับเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ผู้ศึกษาและสะสมอยู่ที่ demand supply นะครับนะแต่บอกได้เลยว่าเป็นของดีที่น่าบูชาน่าไว้ติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับใช้โลหะเก่าของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับแล้วก็ เกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับในยุคเก่ามาหล่อหลอมรวมกันนะครับท่านสามารถไปดูประวัติใน Google ได้เลยพิมพ์ Google ได้เลยนะครับประวัติการจัดสร้าง วัดโคนอนนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ปิดตาพิมพ์นางกวักพิมพ์นางพญาพิมพ์พระรอดนะครับนะ พิมพ์พระสมเด็จนะครับนะท่านสามารถไปดูประวัติการสร้างได้เลยแล้วก็เกจิในการปลุกเสกนะครับมีกี่รูปท่านก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเนื่องจากว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคแห่งโลกโซเชียลนะครับนะ ก็มีการสามารถกดดูอย่างได้สะดวกสบายนะครับศึกษาก่อนที่เราจะสะสมนะครับนะบอกได้เลยว่าเราก็จะมีความรู้ได้เปรียบนะครับนะนี่นะครับเห็นไหมโค้ดมีความแหลมคมนะครับแหลมปิ้วเลยนะครับนะดูง่ายๆนะครับนะครับโลหะมีความเก่านะครับแถมมีผิวประหลอดนะครับเขาเรียกประหลอดตะกั่วนะครับนะ นะครับนี่นะครับผมกิฟเลยไหมครับโค้ดแค่นี้เองนะครับอย่างอื่นเราก็ดูความสวยงามแค่นั้นเองนะครับนะนะครับก็ถือว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับเป็นพระอนาคตไกลนะครับไม่ควรมองข้ามนะครับวันนี้ผม nicksk นะครับก็นำเสนอนะครับ ปิดตาวัดโคนอนนะครับนะแล้วก็พิมพ์ต่างๆนะครับที่หาค่อนข้างยากนะครับใครมีก็จงเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับแล้วก็ศึกษาก่อนที่เราจะสะสมนะครับ นะครับฟังแล้วพอได้ความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับบอกได้เลยว่าปิดตาวัดโคนอนนะครับแล้วก็พิมพ์ต่างๆนะครับที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับนะบอกได้เลยว่าเป็นพระที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับพระมีโค้ดนะครับ ไม่สับสนนะครับนะ นะครับเล่นแล้วไม่งงนะครับนะเพราะว่าเป็นพระที่ออกในปีพ.ศ. 2515 แล้วมีการต่อโค้ดนะครับถือว่าเป็นพระอนาคตไกลเลยนะครับถ้าไม่มีต่อโค้ดเนี่ยนะครับถือว่าเล่นยากแต่นี่มีการต่อโค้ดนะครับก็ต้องขอขอบคุณกรรมการวัดผู้จัดสร้างผู้ออกแบบนะครับที่ จัดสร้างมาให้พวกเราได้บูชาได้เล่นหากันนะครับแล้วก็ออกแบบแบบมีโค้ดก็ถือว่าเป็นชาญฉลาดนะครับของคณะกรรมการในยุคนั้นสมัยนั้นแล้วก็เกจิคณาจารย์ที่ท่านช่วยกันคิดนะครับนะบอกได้เลยก็กราบขอขอบคุณนะครับนะที่ส่งต่อมาถึงลูกหลานนะครับนะก็ขอบารมีหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดโคนอนนะครับนะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับให้ทุกท่านอวยชัยทุกท่านมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับวันนี้ผมก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วมาพบกันใหม่ทุกๆวันกับความรู้ดีๆไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ